สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าลุ้นเลขกันเลี้ยก็มาลุ้นบอลสีสวยๆกันต่อเนาะใครถูกเลขใครถูกเลขมาจัดอ่าบอลสีส่วนผมหน่อยเด้อพี่สักถาดสองถาดกัยเถดิใครไม่ถูกไม่เป็นไรกะติงวดหน้ายังมีให้แก้ตัวเออผมจำไม่ได้ว่าสองตัวออกอะไรพี่แปดแปดเก้าไหมแปดเก้าไหมแล้วก็สามตัวห้าศูนย์สามนะครับพี่แต่ผมจําได้ว่างวดที่แล้วมันห้าศูนย์สี่ป่ะเออสลับค่าเครื่องกันแต่เดียวเนาะงวดที่แล้วกับงวดนี้เลขถ้ายสามตัวนะพี่เนาะ มาครับพี่สองลำสี่บารัมีบอมบานทีสวยจ้ะจะส่งปัทนีหนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมโทรแอดไลน์ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยจ้าเริ่มกันที่พามพามพามน้องเละครับพี่ต้นนี้เลยสวยสดใสครับพี่นี่เลยเขียวตัดแดงแดงแต่เขียวสวยเรกาซี่ห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ากระถางห้าจุดห้านิ้วครับพี่เรกาซี่สีสวยสดใสนี่เลยจะให้ดูด้านข้างครับพี่ ไซฟอร์มกำลังดีกำลังโตกำลังฟูครับพี่เรากาซี่แจ่มๆเลยต้นนี้ไม้ด่างเหลืองทองกนหน่อยครับพี่ทองสยามจ่าทองสยามเหลืองทองอารามแท้แลตะลึงจ้าตอนนี้ทองสยาม350บาทครับผมสวยๆเลยครับพี่ด่างนี่เลยครับพี่น้ำตาลอ่แดงเหลืองทองสวยครบอันนี้หน้าดังเดิมนะพี่หน้าดังเดิมออริจินอลของทองสยามนะครับหน้าแผงเขาจะเป็นพื้นใบเขียวด่างเหลืองทองเนาะ อันนี้คือหน้าดังเดิมทองสยาม350บาทครับผมนาะดินทิพย์สวยๆครับพี่เปิดหน้าด่างชมพูชมพูมาแล้วจะหน้าดินทิพย์ต้นนี้จาก200บาทครับผมกระถาง5นิ้วนาดินทิพย์ด่างงามต้นนี้นะครับผมแล้วก็นี้เลยจากต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้เนื้อดวงครับพี่เนื้อดวงแดงแป๊ดแดงเจ็ดแดงแจ๋แ,จแ,จแดงแน่แม่จ๋ารับประกันแดงยันหลอดใหม่ครับพี่นี่เลยจะ โฟกัสกันให้ดูใกล้ๆครับพี่หลอดใบมาตั้งแต่หลังหลอดหลังใบเลยครับพี่ห้าร้อยห้าสิบาทจ้ะต้นนี้กระถางหกนิ้วโดนล้นฟูฟูเนือดวงครับพี่นี่เลยแดงนี่แดงสวยขยี้ใจเหนือดวงจ้ะอ่ะต้นนี้เมืองเกาะเกตแผงครับพี่แผงแผงตอนนี้ที่สมมตผมจะมีเมืองเกาะเกตแผงด่างแดงและด่างม่วงนะครับผมต้นนี้คือเกาะเกตแผงด่างม่วงจะให้ดูกันใกล้ๆครับพี่นี่เลย เขาจะด่างออกสีโทนม่วง,วงแบบนี้นะครับผมเม็ดแดงเนาะอาุนให้ดูต้นใหญ่กระถางของนิ้วผมบอกเลยว่าต้นนี้เป็นแม่พันธุ์เลยละกันไซส์ใหญ่เลยนี่เลยครับพี่เอาะเก็บแผงด่างม่วงด่างม่วงใบไม้ล่าสุดใบนี้จ้านี่เลยสูสูไว้จัด450บาทครับผมต้นนี้จัดไปยักษ์ใหญ่ไซส์กระถางของนิ้วเมืองเกาะเกศแผงด่างม่วงครับผม ดารานพระจ้าจัดใหง้งามๆกันตรงนี้ครับพี่ฟอร์มกระถาง6นิ้วต้นใหญ่ร้นฟูส้สวยยกให้ดูครับพี่นี่เลยจ้าดาร,รานรัะนี้ด้านข้างต้นใหญ่เดอ้อสวยๆเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้เลือกกันสัก3ต้นครับพี่สวยๆทักง3ต้นเนาะดารานพละต้นนี้ต้นที่1จ้าต้นนี้อ่าขอ150บาทครับพี่นี่เลยใหญ่ร้นฟูสวย6ขนาดนี้ครับพี่150บาทขอ150ดาร,รานพละต้นที่1จ้านี่เลยครับพี่ด่างส,ยสวยๆดารานพละต้นที่1นะครับผม ดารานพรัตต้นที่2จะร้อเช่นกันจ้าพี่พี่หลอดใหม่มาแล้วอ้วนตุบตับนี่เลยใบยใหญ่แข็งแรงครับพี่หลอดใหญ่หญเลยดารานพัตต้นที่2ต้นที่2ส่วนตัวนี้ดารานพรัตต้นที่3กครับผมกระถาง6นิ้ว150บาทเช่นกันครับพี่3 2 1หรือ123ต้นละ150ทุกต้นเลือกได้เลยจ้าดารานพัตแฮดดารานพรัต จัดสายใหญ่ให้เลยครับพี่ต้นนี้ฉัดทินกรอ่าฟอร์มพุ่มใบกลมครับพี่ด่างนี่เลยครับปลาคารับผมฉัดทินกรครับผมใครชอบไม้ทรงนี้ทรงเตี้ยบ้าใบาครับพี่นี่เลยสวยๆใหญ่ๆอันนี้หกนะพี่กระถางหกนิ้วนะล้นน่ะล้นอ่ะด้านข้างจะ้ะนี่เลยฉัดทินกรครับพี่สวยๆจากสองร้อยบาทครับพี่ขอสองร้อยต้นนี้สวยจัดครับพี่เบิร์มเบิร์มครับผมผมชอบมากเพราะว่า ใบเขาดูแบบอ้วนกลมอุดมสมบูรณ์ดีครับพี่ตุ๊บเตาตุ๊บตุบดนะนี่เลยจ้ะคือไม่ไม่ไม่ใช่ไม้สูงยกไม่ใช่ไม้สูงโยกครับพี่ฉัดทินนกรต้นนี้ยังสวยเลยอ่าอันนี้ลูกไม้ให้ดูกันแล้วกันพี่จริงจริงอ่ะผมหาอยู่ผมยังหาไม่เจอมันเป็นลูกไม้ผ่าแหละแล้วผมจะหาต้นที่มันด่างมาแบ่งให้คือสวยมากนะพี่นี่เลยจ้ะทรงคล้ายๆอารมพวกเพชรตาเมลครับพี่เป็นลูกไม้ผ่าลูกไม้ผ่าคือเขาจะด่างแต่อย่างเงี้เนีย พี่ดูเขาเขาจะหลุดไปเขาจะหลุดไปเดี๋ยวผมหาก่อนเดี๋ยวผมกลับไปดูตู้ที่เป็นกระถางสี่นิ้วเผื่อมีแบบว่าแบบจริงๆอ่ะต้นแม่เขาด่างสวยมากนะพี่แต่อันนี้หลุดไงหลุดก็เลยแบบต้นใหญ่โตวไวนี่เลยเดี๋ยวเอาไว้เจอต้นด่างเดี๋ยวผมแบ่งให้ด่างสวยแน่นอนต้นนี้ครับพี่แก้เม็ดสี่มาก็เจ๋มเลยเนาะขาดความด่างขาดความด่างจะ้ะเดี๋ยวเจอแล้วเอามาขึ้นให้จ้ามาทางด้านนี้ดีกว่าครับพี่มีอะไรสวยๆบ้างต้นนี้กิดอสศนครับผมใบหอก ดำแดงจากกิจอะสูนกระถาง5.5นิ้ว250บาทครับพี่สายเข้มสายดำแดงเลี้ยงนอกตู้ได้ผมบอกเลยใบยมันเงามากกิจอะสูน250บาทครับผมคุณหญิงทองม้วนจ้าต้นนี้เอาไป100พอน100บาทครับพี่กัดชมพูชมพูมาแล้วเดอ้อคุณหญิงทองมว้วน100บาทครับผม100บาทพอค่ะ สีการสีการสีการนะจ๊ะพิเศษแฮะสีการจนาพิเศษครับผมนี่เลยครับพี่ชมพูขอบใบด่างขาวสวยๆนะพี่นจริงขาวอมเหลืองทองแหละต้นนี้สีการจนาพิเศษเจนสองสวยๆจ้ะต้นนี้กระถางห5นจุ้วนิ้วองขอ2 0 0้บาทครับพี่ต้นนี้ขอ200้สวยจริงแจมจัดสีการจนาพิเศษนะครับผมนี่เลยจ้าอับไว้ให้เรียบร้อยแล้วสวยๆต้นนี้จะสีการจนาพิเศษ เกสองสวยเข้มของแท้ของแท้ธาตุบางแก้วครับผมฟอร์มก็มีสองต้นนะครับพี่ปรูกรวมไว้สองต้นในกระถางกระถางหกนิ้วครับพี่หน้าชมพูอมม่วงสวยๆของแท่อีกเช่นกันครับพี่นี่ราจาธาตุบางแก้วกระถางหกนิ้วผมขอสามร้อยบาทครับพี่กระถางหกแน่นๆเลยผมบอกเลยใบดกแน่นๆฟอร์มก็ธาตุบางแก้วธาตุบางแก้วส่วนใหญ่จะมีแพงนะพี่พามแพงเยอะแหละ เขาจะออกหน้าขาวหน้าเขียวนะพี่อันนี้ชมพูอมมว่วงผมบอกเลยว่าน้อยครั้งที่จะได้เจอนะพี่อันนี้คือคัดแล้วคัดแล้วคัดอีกเอามาแบ่งให้นะจานี้เลยปลูกหลงฟองกอไปคู่ด้วยสามระบาทถ้าบางแก้วหน้าชมพูอมมว่วงจ้านี่เลยนี่นะครับมาตรงนี้ตรงนี้ครับพี่พุทธคุณพุทธคุณครับพี่พุทธคุณกระถาง5.5นิ้วครับพี่นี่เลยหน้าเรืองทองอารามแทรตะรึงครับพี่ แล้วก็ติดนี่เลยสะดือพี่แดงเป่งปรกกายออกมาเลยพุทธคุณครับผม1,200บาทจะต้นนี้สวยคุ้มจัดครับพี่นี่เลยจะพุทธคุณกระบผมกระถาง5.5นะครับผมใครไม่เคยเห็นผมจัดตัวอย่างตโตให้ดูครับพี่นี่เลยจะพุทธคุณไม้แรนะครับพี่ไม้แรไม้ใหม่ด่างแรไอเทมกันเลยทีเดียวเชียวนี่จะพุทธคุณอ่าและได้รด้านข้างนี้ครับพี่นี่เลยจะ สวยแรเช่นกันครับพี่นี่เลยต้นนี้ชื่อว่าเทวาอภิรักนี่เลยจ้าสวยงามครับพี่นี่เลยดางเหลืองนะพี่เดี๋ยวตอนโตจากพื้นใบที่ว่าเขาเขียวๆอย่างนี้ครับพี่เขาจะเริ่มไล่ออกดํานะพี่คือแบบเลี้ยงแบบว่าอ่าโตเต็มที่หัวแก่เต็มไวอะไรฟอร์มใหญ่เลยนะคือจะเป็นดําตัดเหลืองดางเหลืองทองสวยๆแบบนี้เลยครับเทวาอภิรักครับผมหลอดไม้มาแล้วเช่นงานต้นนี้ครับพี่กระถาง5.5 1,200่งบาทจา้ะขอพันสองพอครับพี่ต้นนี้ ไม้สวยแรไอเทมกันอีกแล้วเทวาอภพิรักนะครับผมนีสวยสวยสวๆครับพี่นี่เลยจ้ะรีบจับรีบจองนะพี่ถ้าหมดแล้วก็รุ่นใหม่อีกนานจะมากันที่ต้นนี้ครับผมนี่เลยจ้าซันเซ็ s สกครับพี่ไซส์ใหญ่กระถางอ่าห้าุด้านิ้วเช่นกันครับพี่แต่ล้นแล้วแหละลงกระถาง8ได้เลยไซส์นี้ครับพี่เอาไปลงแปดได้เลย อ่าน้องขอ1,500บาทครับพี่กระถาง5.5นิ้วอัพลงแปดได้ซันเซ็ตสกายไม้ใหม่แรไอเทมจึงจึงอีกหนึ่งต้นหน้าเก็บครับพี่โว้หลอดใหม่มาเลี้ยวหลอดใหม่มาเลี้ยวเรื่องความด่างไม่ต้องพูดถึงครับพี่เพราะว่าด่างทุกใบหลอดใหม่ไม่มีหลุดนะครับพี่ดูตั้งแต่ใ er บเบี้ยใบแรกจนใบล่าสุดหลอดใหม่ก็ไม่หลุดจะ้ะ Sunset Sky ผมหมุนให้ดูแล้วกันนี่จะ้ะนี่นี่น,นี่มุมน,มมนี้มุมนี้ก็สวยสวยทุกมุมอ่ะอ่ะเอาไว้ว่าสวยทุกมุมแล้วกันสวยทุกมุม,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 มนี่จะ้ะมา ด้านข้างกันนี้ครับพี่เกสรสอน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 พุมมลินเกศร์สอนพุมิลินลครับผมนี่เลยจะเหลืองทองอารามเทเลตมเริงจ้าเกสรอนพุมิลินหลอดใหม่ล่าสุดยังพุ่งขึ้นมาไม่สุดนะครับพี่ยังกลางไม่สุดเนาะนี่เลยจะขึ้นมาแล้วหน้าสวยเลยเมสีแจ่มเกสรสอนพุมิลินต้นนี้กระถาง5.5ล้นลงแปดได้เช่นกันขอ1,400บาทครับพี่เกสรสอนพุมมลินไซส์ใหญ่ไซส์โตร้อนๆกระถาง5.5นิ้วนี่จะอัพลงแปดเลย หน้าดางเรืองทองสวยครับพี่แล้วก็เม็ดสีมานะเม็ดขาวชมูกรับพี่เม็ดมาแล้วเม็ดมาแล้วต้นนี้ถือว่าแจมมาเร็วมาเร็วมเม็ดมาเร็วมากอ่าสวยๆจากและซันเซ็ตผมมีไซส์เล็กแบ่งนะพี่นี้เลยจากกระถาง5.5าจุันแต่ไซส์ดอกลงมา850บาทครับผมซันเซ็ตสกายสำหรับใครที่อ่างบรองลงมานะพี่เนาะหรือถ้าไม่ทันใจก็ยกต้นใหญ่หรือถ้าเอาไปเลี้ยงต้อยเอาต้นนี้ครับพี่เอาไปเลี้ยงเอาเอาไปปั้นเอาไป ชงนมกันต่อแต่ไม่ถึงเอาเล็กนะนไ,ไม่ต้องชงนมครับพี่นี่เลยเล่นแบบว่าอาหารเม็ดได้แล้วไม่ต้องชงนมแปดร้อยห้าสิบบาทครับผมซันเซ็ตสกายครับพี่นี่เราจะใส่นี้กระถาง5.5นิ้วอันนี้ก็ถือว่าน่าเจ็บมากน่าเจ็บมากมาด้านในด้านในด้านในมีอะไรเอ่ยเมืองกอเกาะเกต็ครับพี่เมื่อกี้ผมขึ้นเมืองกอเกาะเกต็แผงด่างม่วงไปใช่ไหมอันนี้ด่างแดงครับพี่นี่เลยจะด่างแดงสวยๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเอื้อมนะพี่เอื้อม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 ก่อนเอื้อมหน่อยสักครู่นะครับ ออบเอามาใกล้ๆไงจะได้แบบว่าหมุนให้ดูได้หมุนให้ดูได้เพราะว่าเขาอยู่มุมตู้ฝั่งนูน้นนี่มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะเนี่ยเมืองกอเกตแผงดางแดงครับพี่สวยๆครับผม450บาทจ้ะน้องขอ450กระถาง5.5นิ้วครับพี่เมืองกอกเกตแผงใครถามหาอยู่มีมาแบ่งแล้วเด้อบิีบตอนนันถางมาจังเลยพอมีมาแล้วไม่เอาแล้วหรอสวยๆครับพี่เมืองกอเกตแผงนี่เลยถ้าพี่มีหน้าปกติก็จะเป็นด่างขาวอะ่ะเออด่างขาวด่บแปลว่าโตเต็มที่กระด่างเหลืองใช่ไหมบิ๊ อันนี้ผมมีด่างม่วงกับด่างแดงครับพี่ยกคู่กันได้นะจ๊ะยกคู่นะเหืองกอก็ดแผงสวยๆจ้าต้นนี้อุทยานหลวงราชพฤกษ์นี่รอเรือมาเต็มครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ต้นนี้สวยมากหน้าเหลืองเจมครับพี่กระถาง5.5ดหหลอดหม่มาแล้วนี่เบลเลอร์เบลเลอร์เลยด่างออกมาเลยครับพี่หลอดใหญ่มากต้นนี้บอกเลยว่าชิ้นใหญ่ครับพี่พี่ดูใบใหญ่สองนิ้วผมอะเป็นไงล่ะเบลเลอร์เบลเลอร์สี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมน้องขอสี่ร้อยห้าสิบ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ต้นนี้ผมบอกเลยว่าหัวใหญ่ใบเบิ่มหลอดนี่คืออ้วนตุบตับครับพี่อ้วนตุบตับสะใจมากต้นนี้จ้ะไปไปกันต่ออันนี้อะไรเนี่ยอ๋อเล็บมังกรเล็บมังกรด่ังฟอร์มกอครับพี่มีสามต้นเลยนะสามต้นเลยนะกระถางนี้ครับพี่สามต้นเลยเอาไหมเอาไหมองเอาร้อยเดียวพอครับพี่ร้อยเดียวพอขอร้อยเดียวพอต้นนี้มีสามต้นเลยขอขอร้อยเดียวกระถางนี้ไม่ใช่บอกว่าต้นนี้เพราะว่ามันมีสามต้น สามต้นในกระถางเลยนะกระถางนี้น้องขอหนึ่งร้อยบาทพอครับพี่เล็บมังกรด่างฟอร์มกอ,มกอนี่สามต้นแน่นแ่นครับพี่นี่สวยสวยเลยใบยดกอฟอร์มพุ่มเอาไปประกวดได้ไหมเนี่ยประกวดแบบว่าเป็นบอลสีฟอร์มกอรธรรมชาตินะนี่เลยจ้ะแน่นๆ่นเลยตอนนี้แน่นๆเลยใบหอกด่างด่างม่วงครับพี่เปิดหน้าม่วงมาแล้วสวยสวยเท้าทองอินจากตัวนี้กระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วครับพี่นี่เลยฟอร์มเต็มนะจ๊ะฟอร์มเต็มเดี๋ยวผมโฟกัสก่อนโอ้ยเท้าทองอินสามร้อยห้าสิบาทไซส์ใหญ่ตน้ตนโตไม้มีหัว,วนะพ้พี่ไม้มีหัวแล้วนี่เลยจ้ะเท้าทองอินครับพี่ยกให้ดูไซส์ใหญ่แบบนี้แบบนี้นี่เท้าทองอินกระถางหกไซส์ใหญ่ครับพี่หน้าแบบว่าออกม่วงสวยแล้วครับผมสามร้อยห้าสิบาทครับพี่ราคาดีงามไม้ส,สวยต้นใหญ่มีหัวแล้วจ้ามีหัวแล้วต้นนี้กันหน่อย ไม้เหลืองไม้เหลืองมาแรงครับพี่กระเสมาจัดต้นนี้ทองจันทกระแสมาอะไรอีกหนึ่งต้นครับพี่นี่เลยจะด่ดางสวยตั้งแต่เด็กโตมาก็โคตรสวยผมบอกเลยต้นนี้ทองจันครับพี่ทองจันทรขอเปิดที่ห้าร้อยห้าสิบาทครับผมกระถางห้าจุดห้านิ้วทองจันครับพี่เมสส็ดสีเริ่มมาแล้วนะครับผมความด่างไม่ต้องพูดถึงด่างทุกใบครับพี่ด่างทุกใบไม่มีหลดใบเบี้ยยังอยู่เลยข้างล่างนี่ไปดูนี่เห็นไหมดางทุกใบเลย ทองจันจ้ะทองจันรูปงามนำเพาะไม้เหลืองทองเม็ดสีแจ่มแจมมาเร็วต้นนี้จ้าอะทองสยามมีแบ่งไซส์ใหญ่กบพี่ต้นนี้กระถางหกนิ้วล้นเด้อล้นเด้อล้นล้นล้นพี่ยกให้ดูับพี่นี่เลยทองสยามมองไม่เห็นกระถางแล้วพี่ล้นหกจัดจัดจ่ะห้ารอยห้าิบาทจ้ะหน้าดังเดิมับพี่นี่หน้าแพงจะเป็นแบบนี้ผมไม่ดูนี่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 หน้าแพงหน้าแพงจะเป็นแบบนี้นะครับทองสยามหน้าแพงเนาะนี่เลยเผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะพี่ขึ้นให้ดู ให้ดูแบบความแตกต่างความแตกต่างทองสยามหน้าแพงนี่จ้ะอันนี้แต่ผมผมแบ่งหน้าเดิมผมแบ่งหน้าเดิมต้นนี้อนราสิบบาทครับพี่ต้นใหญ่ล้นหกลงกระถางสิบได้เลยลงกระถางสิบได้เลยทองสยามหน้าสวยๆไซส์ใหญ่ๆจ้า <c oughs> มหาราชมหาราชครับพี่ป้ายสวยๆเลยห้าจุดห้านิ้วเด้อต้นนี้น้องขอหนึ่งร้อยบาทครับผมฟอร์มสวยๆครับพี่มหาราชจ้ะนี่มหาราชมาละหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยพอครับพี่แล้วก็ ด้านข้างกันนี้น้องโวครับพี่โวเคโนโน่ห้าจุดห้านิ้วเช่นกันด่างสวยๆครับพี่สองร้อยบาทจะ้ะขอสองร้อยต้นนี้สวยๆโวเคโนโ่หรือโวคาโนโ่ที่แปลว่าภูเขาไฟสวยๆนั่นเองนะครับผมลูกไม้ด่างจะ้ะลูกไม้ผ่าด่างชมพูชมพูขอบใบขาวต้นนี้นะครับผมสวยๆครับพี่ขอร้อยห้าสิบจ้ะลูกไม้ผ่าหน้าชมพูด่างชมพูขอบใบขาวนะครับแล้วก็มีเจ้าร้านช้างเจ้าร้านช้างนี่เลยป้ายสวยๆเลยจะ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม ไม้เก่านาะเก็บจำนวนน้อยๆเจ้าร้านช้างจะขอร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้วครับผมแล้วก็มีอ่าคุ้มซับคุ้มซับตัวน,นี้แล้วกันครับพี่คุ้มซับหนึ่งร้อยบาทจ้ะหนึ่งร้อยบาทคุ้มซับคุ้มซับคุ้มซับมามากันที่ตรงนี้กนหน่อยปิดท้ายกันแล้วกันครับพี่เนาะนี่ก็เป็นเกสรพุมมรนโอ้โหสะดือนี่คือแดงแปด๊ดแดงเจ๊ดแดงแก่ครับพี่ดางเหลืองทองเม็ดสีเริ่มเมื่อนมาแล้วนะครับผมเกสร พุมมารินจะ่ะต้นนี้เกอสอนพุมมารินเจ็ดร้อยห้าสิบาทครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบาทกระถางห้าจุดห้านิ้วนะพี่แต่ผมชอบไอตรงนี้แหละพี่ความด่างกับสะดือความตัดน,ตน,นี่เนาะต้นนี้เข้มปัดเลยเข้มปัดเลยนี่เลยเกศสอนพุมมารินจะ่ะเกศสอนพุมมารินแล้วก็มีขอแบ่ทั้งต้นแล้วกันครับพี่บับบบบีบับบบบ,บบีอันนี้เป็นไม้เป็นแม่ผ่าที่ผ่าแยกครับพี่ผ่าแยกคือแม่เดียวแต่คือผ่าชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่เพื่อที่จะเก็บตั้งแม่นะครับพี่ความใหญ่พี่ดูสามนิ้วผมแล้วกันสามนิ้วผมทาบเป็นไงครับพี่ใบใหญ่แค่ไหนสามนิ้วป่ะคานิ้วป่ะคาไม่ใช่เล็กนะครับพี่นี่เนี่ยลงกระถางห้าจุดห้าเรียบร้อยแล้วขอแบ่งตัวนี้สองใบหนึ่งหลอดมาเลยครับพี่แล้วคือหน้าดังเหลืองทองสวยจัดเลยบับเบอร์บีห้าร้อยห้าสิบาทครับพี่ไม้ผ่าชิ้นใหญ่เอาทําแม่พันธุ์ครับผมเลยชิ้นใหญ่เบ์เลอร์เบอร์เตอร์แบบนี้แบบนี้จ้าบับเบอร์บีครับพี่ ไม่ต้องเรียงกลัวสุดกลัวไม่รอครับพี่ไซส์ขนาดนี้ใหญ่ๆแบบนี้สุดจัดผมบอกเลยโตวไวด้วยให้หัวไวจะบับเบิรบีให้หัวให้หน่อไวเนาะหน้าแบบนี้นะครับผมอ่าส่วนมุมนูม้นมีอันนี้อยู่ออปติมัครับพี่ออปติมัทออปติมัสักหน่อยแล้วกันก่อนส่งท้ายคลิปนะพี่เนาะก่อนส่งท้ายคลิปออปติมัอ่า ต้นนี้ละกันครับพี่ต้นนี้ต้นนี้ออฟติมัสครับพี่ออฟติมัสนี่เลยจะสวยๆครับพี่ดางเหลืองทองสะดือแดงป้ายเขียวนะครับผมออฟติมัสมีบับเบิร์บี้ล้วต้องมีออฟติมัสครับพี่รดใหม่มาแล้วนี่จ้าพี่จ๋ากระถาง5.5นิ้วเด้อ6 5รบาทครับพี่ขอ650้อออติมัสครับพี่ออฟติมัสนี่เลยสวยๆอารลามเทแรตำลึงไง ออติมัสมีบับเบอร์บียกคู่ได้นะพี่มีออติมัสแล้วต้องมีบับเบอร์บีครับพี่ของเขาคู่กัน <laughs> เหลืองสวยทองแข่งกันอ่ะสนใจต้นไหนครับพี่ศูนย์หกสี่เก้าท่าหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเนาะสองต้นสองฝีมีเก็บเงนินปลายทางนะครับผมสวัสดีวันเลขออกด้วยถือไม่ถือก็มาจัดบอลสี่น้องเลยเด้อคนละต้นสองต้นให้มีพอมีรอยยิ้มก็ยังดีครับพี่เฮย้ยขอปิดท้ายเลยละกันครับพี่เหลือบขึ้นไม่เห็นปุ้นน่ะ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 นี่ สวยจัดครับพี่มงคลจัก,กรยานแฮะมงคลจัก,กรวาลครับพี่มงคลจัก,กรวาลหน้าชมพูเหลืองส้มทองโอ้สีพี่ว่าออกสีไหนนี่เลยครับพี่ครบครับพี่แบบว่าชมพูทับอมทองเนาะนี่เลยจ้ะมงคลจัก,กรวาลห้าร้อยห้าสิบาทจ้ะขอห้าร้อยห้าสิบาทน่าเทพๆแบบนี้เลยครับพี่ขอห้าร้อยห้าสิบาทกระถางหกนิ้วแต่เมื่อก่อนปล่อยอยู่เจ็ดห้านะพี่ต้นนี้ต้องขอห้าร้อยห้าสิบาทมงคลจัก,กรวาลรูปงามนามเพาะ บอกเลยว่าสวยจัดฝากไว้ด้วยจ้ะตอนนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ